สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ ว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ อาร์เจนตินาชนะเอกวาดอร์1-0 สาธารณรัฐเช็กชนะมาซิโดเนียเหนือ2-1 เนเธอร์แลนด์ชนะไอร์แลนด์4-0 และโปแลนด์ชนะตุรกี2-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ เบอร์มิวดาพ่ายฮอนดูรัส1-6 และมอนเซอร์รัตพ่ายกับด้านปานามาไป1-3 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A ฮอนดูรัสอยู่อันดับที่ 1 ครับ 2 นัดมี 6 แต้ม ส่วนเบอร์มิวดานั้นอยู่อันดับที่ 4 ครับ 2 นัดมี 1 แต้ม ในส่วนของกลุ่ม D ครับ ปานามาอยู่อันดับที่ 2 ครับ 2 นัด 6 แต้ม มอนเซอร์รัตครับอยู่อันดับที่ 5 2 นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ มีหลายคู่ คู่แรกจะเตะเวลา 5:14 น.นะครับ ญี่ปุ่นจะพบกับซีเรีย เกาหลีใต้พบจีนเวลา 6 โมงเย็น ออสเตรเลียพบปาเลสไตน์เวลา 1 ทุ่ม 10 นาทีทีมชาติไทยพบสิงคโปร์เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ช่วงนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนอินโดนีเซียพบกับด้านฟิลิปปินส์เวลา 1 ทุ่มครึ่ง มาเลเซียพบไต้หวันเวลา 2 ทุ่ม เกาหลีเหนือพบเมียนมาเวลา 2 ทุ่ม ทาจิกิสถานพบปากีสถานเวลา 4 ทุ่ม เติร์กเมนิสถานพบฮ่องกงเวลา 4 ทุ่ม กาตาร์พบอินเดียเวลา 4 ทุ่ม 45 โอมานพบคีร์กีซสถานเวลา 5 ทุ่ม เลบานอนพบบังกลาเทศเวลา 5 ทุ่ม UAE พบบาห์เรนเวลาเที่ยงคืน อิหร่านพบอุซเบกิสถานเวลาเที่ยงคืน คูเวตพบอัฟกานิสถานเวลาเที่ยงคืน 45 ซาอุดิอาระเบียพบจอร์แดนเวลาตี 1 อิรักพบเวียดนามเวลาตี 1 และเยเมนจะพบกับเนปาลเวลาตี 1ในส่วนของกระชับมิตรทีมชาติวันนี้ก็มีลงสนามหลายคู่เช่นกันนะครับ คู่แรกจะเตะเวลา 4 โมงเย็นนะครับ มองโกเลียพบกัมพูชา บรูไนพบศรีลังกาเวลาทุ่ม 15 อาเซอร์ไบจานพบคาซัคสถานเวลา 3 ทุ่ม มอลโดวาพบยูเครนเวลา 5 ทุ่ม ซานมาริโนพบไซปรัสเวลา 5 ทุ่ม มอลตาพบกรีซเวลา 5 ทุ่ม เบลารุสพบอิสราเอลเวลา 5 ทุ่ม ไอร์แลนด์เหนือพบอันดอร่าเวลาตี 1:45 และโปรตุเกสจะพบกับไอร์แลนด์ครับเวลาตี 1:45 ในส่วนของผลฟุต ก็จะมีในส่วนของ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟอยู่ 4 คู่นะครับเซนต์ลูเซียนะครับจะพบกับอารูบาเวลาตี 2คิวบาจะพบกับหมู่เกาะเคแมนเวลาตี 2:30เซนต์คิตและเนวิสพบกับทางด้านบาฮามาสเวลาตี 3และไกอาน่าพบเบลิสเวลาตี 5โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ